Darling.
Hej där.
Vi komma sova hemma, mamma.
Ja, det har vi gjort för att vi ska fiska gäddor idag.
Jaha.
Här nere på Bysjön.
Jättebra.
Ihop med mammas bror Conny. Och hans pojke John.
Okej. Vi kommer sova med mamma pappa.
Ja.
Mamma pappa snälla.
Mm.
Mamma gift för jag eller?
Mm. Två skålar här.
แม่นะคะให้ของโบราณที่บ้านแม่มีสามอันแม่ให้ไปสองอัน สวยไหมคะ แม่ใจดีมีอะไรก็ให้หมด <laughs> Mamma snäll ป๊าป้าแม่
Mm. Mm.
ค่ะบ้านพ่อกับแม่ Mamma.
Ja.
Mamma, vi går
Fiska.
Fiska. วันนี้จะไปตกปลากันนะคะ Mamma gift för jag jättefin. Tack så mycket. <laughs> Mamma.
Ja, det där passar ju där. Ja, det såg jag.
Ja.
อืม
De där har de ju på Adelsnäs med paté.
แม่ค่ะแม่
Mm.
ใจดี
Och hon köpte ju mängder med blomkrukor. Så den här stora blå som jag har granen i här inne.
เยี่ย
Den köpte jag också.
ค่ะ
Den fick man köpa en och en. Det där var bara tre och tre.
Mm.
เทีย
Mm.
แม่มีสามอันแม่ให้สองอันคิดดูแล้วกันนะคะ <laughs> แม่มีของเยอะแยะเลยค่ะ
Ja.
นี่ห้องเก็บของแม่ โอ้โหนี่เหล้า โอ้โหอยู่กันสองคน นี่ค่ะห้องแม่ แม่ว่างจัดแม่ก็ถักอันนี้เยอะเลย ดูสิคะสวย
Ja, det var bra.
เนี่ยห้องเก็บของแม่
Jag ska städa i pappas garderob. Han har så mycket kläder.
แม่เตรียมตัวแล้วนะคะเดี๋ยวฉันก็จะไปเตรียมตัวแล้วค่ะ Jättebra mamma.
Titta så då.
Ja.
โอเค inte freezing.
Nej, jag fryser inte.
Jättebra. คุณนะแม่แต่งตัวแล้ว เดี๋ยวฉันก็จะแต่งตัวแล้วนะคะ พ่อก็แต่งตัวแล้วค่ะ
Här är jag.
Hej darling, you go
Hej där.
เฮ้ย mamma.
Här.
โอเค Mamma see inte. เอา แม่
Jaha, så ja.
เออ แม่แต่งตัวพ่อแต่งตัว เจี๊ยบก็จะขอแต่งตัวก่อนนะคะ <laughs> นี่ค่ะ รูปใครเอ่ยคู่นี้ <laughs> อันนี้แม่ ย่ายายกับ อักเซน คุณแม่ให้สองอันนะคะ คุณแม่มีอะไรก็ให้หมดค่ะ เดี๋ยวจะไปแต่งตัวไปตกปลาก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ Mamma färdig?
Nej, jag ska ha en jacka med.
โอเค Mamma give for your can. Pappa snart färdig, va?
Ja.
Darling,
Ja, jag ska på strumpor.
snart färdig.
Sen när jag kommer hem tar jag på mig de där byxorna i så fall.
พ่อกับแม่กำลังเปลี่ยนผ้ากันเลย แม่เสร็จแล้ว ฉันก็จะแต่งตัว นี่แม่ให้เสื้อมาแล้ว หนาวค่ะ ถุงมือ มา
Ja.
ถุงมือ โอเค โอเค
Ja, färdig.
<laughs> กับแม่กำลังพากันเดิน ก็เดินไป ดูสิคะ เดินไปตกปลากันวันเนี้ย <coughs> เดี๋ยวไปดูการตกปลานะคะ นู่นเขาก่อเขาเสียบไว้รอหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวดูกันค่ะ Sakta mamma. Sakta, sakta. เนี่ย Mamma. Pumpa ner mamma. Yes. <laughs> แม่ค่อยๆลงค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศหนาว แม่ค่ะค่อยลงมันสูงเนาะ ตรงนี้เป็นคลองน้ำนะคะ ใหญ่มาก เยอะ เมื่อก่อนเป็นคลองน้ำนะคะ ถ่ายให้ดูค่ะ คลองน้ำเนี่ยหมดเลยเนี่ยตอนนี้มันเป็นสโนว์ข้างล่างก็จะเป็นน้ำแข็งค่ะ ตรงนั้นที่เป็นซอยนะคะ เป็นน้ำแข็งหมดเลย นี่แม่ลงโอเคแล้ว Jättebra mamma. Sakta, sakta. Jättebra. นี่ค่ะเป็นเรามาเล่นน้ำกัน คลองที่เห็นเนี่ยค่ะ เป็นน้ำหมดเลย อันนู้นน้องชายแม่ มันสะท้อนแสง ค่ะ
Till Thailand.
เรียบร้อย Hej hej!
Hej!
God morgon!
God morgon! Hej!
Hej!
Men hörde du? Du måste knyta dina skor igen.
ฮะ
Du måste knyta dina skor.
โอเค มามา ทักมามา
Hinna hit innan och så det blir inte länge.
กำลังก่อไฟแล้วค่ะ <laughs> อันนี้ลูกชายนะคะอย่างหล่อ โอเคเท่านี้ make hot Hej
Hej!
Jättebra Vi idag vi kommer här mamma
Ja.
Mamma.
Ja, men hela Thailand vet nog hur jag ser ut nu, va? Och har filmat där uppe och.
อันนี้น้องชายแม่ค่ะคนสุดท้องเอ้ย
Men hörde du, Conny, inte kunde ni gå ner här?
ไม่ใช่คนสุดท้อง มาริยาคนสุดท้อง
Jo, men vi drog säckar vet jag. Vill inte gå den vägen runt.
อันนี้แม่
För den vägen går det bäst att gå.
อันนี้ลูกชาย
Ja.
Men så skit så långt så jag tänkte
คอน นี่ยังหล่อ
Ja, här har inte jag kunnat gått ner.
här gick jag ner och vi gick i säckar själva.
ค่ะเมื่อก่อนเป็นคลองน้ำนะคะ
Ja, ja.
นี่ค่ะ เขาก็จะมา นี่ค่ะเดี๋ยวถ่ายให้ดู เขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาถึงเราก็คือรอ ปลากินเหยื่อ เนี่ยค่ะ มันเป็นน้ำแข็งนะข้างล่าง เนี่ยเป็นน้ำแข็ง นะคะ เนี่ยเป็นน้ำแข็ง นะคะเขาก็จะขุด ใช้สว่านเจาะเข้าไปนะคะ เดี๋ยวพอปลามันตอดปุ๊บมันก็จะขยมขยมขยม มันดิ้นดิ้นดิ้นค่ะตอนนี้ ดิ้นดิ้น ทำไว้เยอะเลยค่ะ ทำแบบนี้ไว้หลายหลุมมาก ค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะเวลาปลามันกินเหยื่อ <laughs> ค่ะ นี่คืออุปกรณ์นะคะเป็นสว่าน นี่ค่ะ อันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไร เสียบดูว่าน้ำแข็งถึงจุดไหนที่มันแข็งค่ะแล้วเราก็ใช้สว่านเนี่ยเจาะ นะคะ เจาะใช้แรงนี่แหละค่ะ ใช้แรงเราเนาะ เนี่ยค่ะ เราก็จะมา ไล่กันมาเอาปลามันจะอยู่ใต้น้ำแข็งอะค่ะ แล้วก่อไฟ ค่ะ กระจายกันออกไปเดี๋ยวถ้าได้เห็นปลาได้ปลาแล้วจะ ถ่ายให้ดูนะคะ อันที่คนเดินนู้นเขาทำเป็นถนนนะคะ ที่ทั้งหมดที่มองเห็นขาวๆเนี่ยมันเป็นคลองใหญ่นะคะคลองน้ำ และนู่นตรงเขาทำเป็นถนนเขาก็จะเกต นะเขามาออกกำลังกายค่ะเขาก็เดินได้เดินลัด ตัดตรงนู้นมาทางนี้ก็ได้ค่ะลัดคลอง เนาะ เขาออกกำลังกาย เขาก็จะเกตไว้ฝรั่งเนี่ยสุดยอดเลย สุดยอดค่ะ Hur många en put här? En, två, tre. Hur många?
11.
Elva. Ja. 11อันนะคะ11ที่เอาขุดทำ11 for feed for ปลานะคะตกปลา11ก่อไฟบนน้ำแข็งนะคะก่อไฟบนน้ำแข็ง <laughs> นี่นะคะเดี๋ยวคนนี้เขาจะเอา นั่นมาย่างกินเนี่ยตอนนี้ค่ะ <laughs> คนนี้ ตัดกิ่งไม้ ตัดกิ่งไม้
Jo, var med
เอามาย่างไส้กรอก <laughs> Jättebra คนนี้ mix mat äta va?
Grilla korv.
เอ อย่างไส้กรอกค่ะ ย่างไส้กรอก
In i redet. Men sen vart det ju en bögla på motorhuven och sen
ย่างไส้กรอก
Så det har de gjort den här veckan nu.
นี่ ฮอทดอก
Han hade inte tid då. Så man tog lyset först då, för det, ja, vi kunde inte åka med ett bara.
สุดยอดเลยค่ะ
Så därför, och så har vi haft
Hej älskling.
Hej då.
<laughs> เขามาออกกำลังกายกันนะคะนู่น มันจะเป็นถนนค่ะ เขาทำเป็นถนนนู่นนะคะ เดินออกกำลังกายกันพาลูกพาหลาน ค่ะ
Hörde när ni kom. Jag hörde en bil då, men
Nu ut i köket då.
ดูคลองน้ำเป็นน้ำแข็งหมดนะคะ ที่นี่พื้นที่นี่ เนี่ยค่ะเดินออกกำลังกายกัน ค่ะ
Ja, först trodde vi att det var Jons bil.
นี่ ใกล้ๆบ้านแม่นะคะคลองน้ำที่เคยถ่ายให้ดูค่ะ เราจะทำเป็นทางเดิน ตรงนี้เราก็มา ตกปลาเนาะ ค่ะ ให้ดูบรรยากาศค่ะ
Ja, det var på bilar där, men det var kvar gick in i huset. Jag tror inte en kotte. Och någon sa. Med sån då.
Mm.
Jaha. Ja. Ja. Mm. Var det var på slottet nu? Eller var det var? Ja,
Grille.
Då är det två eller tre, ja. Två. Om du inte hade tagit någon tidigare. Jag har tagit två, men jag var.
Titta där. Så hon åker nu och har hon något barn i där.
Ja, ja.
ค่ะก็พาเด็กมาเล่นเจ็ตสกี นะคะ ถ่ายดูใกล้ๆค่ะ เด็กอยู่ข้างในนะคะ ออกกำลังกายค่ะ ตรงนี้มันก็จะเป็นแบบ คลองตรงนี้ที่ใหญ่ๆเป็นแม่น้ำอะค่ะก็จะเต็มไปด้วย สโนว์แล้วก็ใต้สโนว์ก็จะเป็นน้ำแข็งนะคะ น้ำแข็งแข็งเลยอะค่ะ เอาขุดนะคะก็คือตอนนี้ก็คือ ขุดใช้เวลา ผู้เร่งนะมาเรียงหออีกนะ
4 timmar.
4 ชั่วโมงแล้วไม่มีปลาค่ะ11หลุม เราจะเปลี่ยนนะคะ ก็ถ่ายให้ดูค่ะเดี๋ยววันหลังจะถ่ายให้ดูตอนเริ่มคลิปใหม่ๆเนาะ อันนี้ก็ขอจบแค่นี้กันนะคะ และยังไงทำอะไรต่อไปในวันนี้อันนี้ก็ช่วยเขาขนของขึ้นไปค่ะ นะคะ แล้วก็ถ่ายให้ดูทุกสิ่งอย่างนะคะ ค่ะ
Vi fryser den.
Då fryser vi den, för det kanske snart blir igen.
Ja.
Mm.
กลับมาบ้านกันหมดแล้วนะคะ เพราะว่า ไปทั้งหมดกัน4 ชั่วโมง 11หลุม ไม่ได้ปลาเลยค่ะ Har inga fisk pappa?
Vad står det?
Har inga fisk.
Ingen fisk. Gädda.
Nej.
Nej, vi fick ju ingen gädda.
Nej, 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 nej.
Nej.
ค่ะ อันนี้มานอนที่บ้านแม่เมื่อคืนนะคะ ที่ไปตกปลากัน แล้วก็จะถ่ายรูปไม่รูปที่แม่ตอนแม่ กับพ่อนะคะ อันนี้เป็นรูปครอบครัว อันนั้นมาร์ทค่ะ มาร์ทสามีที่ฉันเองนะคะ อันนี้คุณแม่ค่ะ คุณพ่อถ่ายรูป สมัยเขาอายุ15มาร์ทอายุ15ค่ะ อันนี้ให้มาดูอีก อันนี้ ทำให้เองนะคะทำให้พ่อกับแม่ ถ่ายรูปทำให้พ่อกับแม่ อันนี้อักเซน อันนี้มาร์ท ตอนเด็กๆ อันนี้ มูลแม่ แม่กับพ่อของแม่นะคะ ฝ่ายแม่ อันนี้ แม่กับพ่อฝ่ายพ่อ แม่กับพ่อฝ่ายคอลินนะคะจำได้แต่ยายชื่อคอลิน ค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพสมัยมาเป็นเด็ก ค่ะ เหมือนผู้หญิงเลย เออนี่น้องสาวแม่ <laughs> ค่ะ นี่ก็ถ่ายให้ดูค่ะ แม่ตอนเป็นสาวสวยสวย ค่ะ นี่ตอนแม่แต่งงาน ตอนแม่แต่งงานนะคะ อันนี้มาร์ท ค่ะ ค่ะ อันนี้ มูลกับอักเซนต์ภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ อันนี้ภาพรูปภาพของเจี๊ยบตอนแต่งงานค่ะกับมาร์ท ค่ะ ก็ถ่ายให้ดูนะคะ มีบ้านแม่ ค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามเจี๊ยบกินเพลิน เจี๊ยบสวีเดนกินเพลินค่ะ ค่ะ เพิ่มชื่อให้นะคะ ว่าเจี๊ยบอยู่สวีเดน ยังไงก็วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ กราบขอบคุณทุกคนให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ บ๊ายบาย